อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เจอเก้นคล็อปรับปากโกนาเต้และโกเมสเดี๋ยวได้ลงสนามแน่นอน เจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลยืนยันว่าสองกองหลังอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้และโจโกเมสจะได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างแน่นอนในอนาคต หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดหัวพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ด้วยการเอาชนะได้ถึงสองนัดรวดแบบเก็บคลีนชีทได้ทั้งสองนัดโดยเป็นเวอร์จิลฟานไดที่ได้จับคู่ยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กกับโจเอลมาติป โดยปราการหลังตัวใหม่อย่างอิบราฮิมาโกนาเต้นั้นยังไม่ได้รับโอกาสในการสัมผัสเกมการแข่งขันจริงเลยขณะที่โจโกเมสนั้นเพิ่งจะได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองท้ายเกมในเกมที่พวกเขาเปิดสนามแอนฟิลด์ชนะเบอร์ลี่ไปได้สองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเจอเก้นคล็อปได้ตอบคำถามเกี่ยวกับโอกาสในการลงสนามของโกนาเต้และโจโกเมสว่า ผมบอกคุณได้เลยว่าตอนนี้จากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วพวกเราต้องการดึงกองหลังคนที่สี่มาเสริมเป็นอย่างมากและตอนนี้พวกเรามีกองหลังถึงหกคนรวมถึงลิสวิลเลียมและนาธาเนียลฟิลิปด้วย แน่นอนว่าพวกเราต้องการสิ่งนี้เพราะอย่างนั้นพวกเขาทุกคนจะได้ลงเล่นสี่คนแรกนั้นก็คือเวอร์จิลฟานไดโจเอลมาติปโจโกเมสและอิบราฮิมาโกนาเต้จะได้ลงเล่นร่วมกันอย่างแน่นอน พวกเราต้องมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเพราะไม่มีคนไหนเลยโดยเฉพาะหลังจากที่ผ่านอาการบาดเจ็บหนักมาที่ตอนนี้ควรจะได้ลงสนามสามนัดในหนึ่งสัปดาห์ พวกเราต้องหาทางทำให้มันเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับเกมนี้มันไม่มีทางที่พวกเราจะเปลี่ยนจากเกมอาทิตย์ที่แล้วเพราะว่าคุณต้องการความเข้าใจกันและกันในการเจอกับเบอร์ลี่ เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ซินแคร์ออกโรงชื่นชมซาร่าปรับสไตล์การเล่นแล้วใจกว้างยิ่งกว่าเดิม เทรเวอร์ซินแคร์กูรูฟุตบอลชื่อดังและอดีตแข้งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมองว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าดาวยิงคนสำคัญของลิเวอร์พูลนั้นมีสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยโดยเห็นได้ถึงความใจกว้างที่มากขึ้นในฤดูกาลนี้หลังจากที่ตัวเขาได้ชมเกมทั้งสองเกมที่ผ่านมา หงส์แดงเพิ่งจะเปิดบ้านปราบเบอร์ลี่ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนนี้ทำให้พวกเขาเก็บได้หกแต้มเต็มจากสองนัดและยังไม่เสียประตูเลยสักประตูเดียว อย่างไรก็ดีโมฮัมเหม็ดซาร่าอดยิงเพิ่มอีกสองประตูจนครบหนึ่งร้อยลูกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อหน้าแฟนบอลของหงส์แดงที่อัดแน่นกันเต็มแอนฟิลด์อีกครั้ง หลังจากที่ทางการของอังกฤษนั้นอนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมในสนามได้แล้ว โดยทางด้านของเทรเวอร์ซินแคร์ที่เคยยิงไปได้ห้าสิบสองประตูบนลีกสูงสุดของแดนอังกฤษมองว่าแนวทางการเล่นของโมฮัมเหม็ดซาร่านั้นเปลี่ยนแปลงไปโดยเขามีความใจกว้างมากขึ้นโดยเฉพาะในกรอบเขตโทษ ผมคิดจริงๆนะและผมเพิ่งจะดูลิเวอร์พูลเล่นไปแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเท่านั้นแต่โมฮัมเหม็ดซาร่าเปลี่ยนไปนิดหน่อยจากฤดูกาลก่อนๆ ซินแคลร์กล่าวผ่านทอล์กสปอร์ต เขาใจกว้างขึ้นมาอยู่ในกรอบเขตโทษ มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเองที่เขาต้องการจะยิงประตู บางครั้งมันอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย ก่อนที่จะสร้างความสามัคคีเป็นพี่น้องได้ มันเป็นแนวคิดที่ผู้จัดการทีมต้องการจะปลูกฝังให้นักเตะที่มีความเป็นตัวของตัวเอง แต่ผมคิดว่าเขาซึมซับมันได้แล้ว และเขาก็เข้าถึงมันจริงๆ เทรเวอร์ ซินแคร์ กูรูฟุตบอลและอดีตแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ จอร์แดน แฮนเดอร์สัน จอสะบัดน้ำหมึกอยู่หงส์ต่อถึงปี สองพันยี่สิบสี่ จอร์แดน แฮนเดอร์สัน กองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูล เตรียมที่จะขยายสัญญาอยู่กับทีมต่อไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ จอร์แดน แฮนเดอร์สัน มิดฟิลด์วัย สามสิบเอ็ด ปี ปัจจุบันตัวเขาเหลือสัญญากับหงส์แดงถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าการเจรจานั้นยังไม่คืบหน้า และส่อแววที่จะล่ม ทำเอาแฟนบอลของหงส์แดงนั้นวิตกกังวลไปตามกัน อย่างไรก็ตามเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ทางด้านของ The Athletic สื่อชื่อดังของอังกฤษได้ออกมารายงานว่า แข้งทีมชาติอังกฤษรายนี้ยอมรับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากสโมสรแล้ว โดยเป็นดีลขยายเวลาเพิ่มไป สาม ปี และออปชั่นเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ปีตามจำนวนนัดที่ลงสนาม โดยล่าสุดทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังได้ระบุว่า จอร์แดน แฮนเดอร์สันนั้นกำลังจะสะบัดน้ำหมึกอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ โดยรอแค่การเจรจารายละเอียดสุดท้ายกับทางสโมสร ซึ่งจะเป็นดีลที่มีอายุถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ตรงตามรายงานข่าวข้างต้น สำหรับจอร์แดน แฮนเดอร์สันนั้น เจ้าตัวย้ายจากซันเดอร์แลนด์มาร่วมถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยค่าตัวราวๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์ จนถึงตอนนี้เขาลงสนามให้กับทีมไปแล้วถึง สามร้อยเก้าสิบสาม นัด และยิงไปได้ สามสิบ ประตู โดยเขาเป็นส่วนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีเมื่อฤดูกาลก่อนหน้านี้ รวมถึงคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ หก เมื่อปี สองพันสิบเก้า อีกด้วย จอร์แดน แฮนเดอร์สันชี้จุดสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลต่างจากฤดูกาลก่อน จอร์แดน แฮนเดอร์สัน กองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูล เปิดเผยจุดสำคัญของลิเวอร์พูลที่แตกต่างจากฤดูกาลก่อน ซึ่งจุดนี้เองอาจทำให้หงส์แดงนั้นก้าวขึ้นไปเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ได้อีกครั้ง จอร์แดน แฮนเดอร์สัน กัปตันของลิเวอร์พูลเชื่อว่าสนามแอนฟิลด์นั้นทำให้หงส์แดงเป็นทีมที่แตกต่างจากฤดูกาลก่อน หลังจากที่แฟนบอลสามารถกลับมาชมเกมได้เต็มความจุอีกครั้ง ลิเวอร์พูลประสบปัญหาฟอร์มการเล่นตกต่ำอย่างหนักยามที่เล่นในแอนฟิลด์เมื่อฤดูกาลก่อน โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พวกเขาแพ้ติดต่อกันในบ้านตัวเองถึง หก นัด ส่งผลให้หลุดวงโคจรป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ อย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้ ทางพรีเมียร์ลีกและรัฐบาลอังกฤษนั้น อนุญาตให้แฟนบอลกลับมาเข้าชมเกมได้สนามอีกครั้ง และบรรยากาศเดิมๆจากรังเหย้าของลิเวอร์พูลเกมล่าสุด ที่พวกเขาเอาชนะเบอร์ลี่ได้ก็กลับมาอีกครั้งด้วยเช่นกัน ในเรื่องนี้เองจอร์แดนแฮนเดอร์สันได้ถูกถามหลังจบเกมว่าแอนฟิลด์คือจุดสำคัญหรือไม่ที่จะพาลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่จะแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีก โดยทางด้านแฮนเดอร์สันกัปตันของหงส์แดงก็ยืนยันคำตอบนั้น ใช่มันเป็นแบบนั้นอยู่เสมอ ผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครอยากจะมาเล่นที่นี่มากนะ การไม่มีแฟนบอลมันเป็นเกมที่ต่างไปโดยสิ้นเชิง ฟุตบอลแตกต่างไปจากซีซั่นก่อนที่ไม่มีแฟนบอลแล้ว ไม่ใช่แค่ที่แอนฟิลด์หรอกนะ แต่ยังรวมถึงที่อื่นๆอีกด้วย ตอนนี้พวกเราได้แฟนบอลกลับมาแล้ว มันเป็นเรื่องที่แตกต่างไปเยอะ และหวังว่าพวกเราจะรักษาป้อมปราการของพวกเราเอาไว้ให้ได้ หากแฟนบอลทุกคนยังสามารถทำกันได้แบบนี้ ไม่มีทีมไหนอยากจะมาเล่นที่นี่แน่ๆ พวกเราต้องทำให้พวกเขาเจองานยากทุกครั้งที่มาเล่นที่สนามแอนฟิลด์ของพวกเรา จอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เจอร์เก้นคล็อปเผย รู้สึกไม่แปลกใจเลยที่เอลเลียตโชว์ฟอร์มได้สุดแจ่ม เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลยืนยันว่าตัวเขานั้นไม่ได้รู้สึกแปลกใจกับผลงานของฮาวิเอลเลียตในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้สองประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ฮาวิเอลเลียตเจ้าหนูวัย สิบแปด ปี ที่กลับมาจากถูกปล่อยให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ยืมตัวใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เจ้าตัวได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมล่าสุดในแผงมิดฟิลด์ร่วมกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันและนาบี้เกตาพร้อมกับประสานงานกับบรรดาแข้งแนวรุกของทีมได้เป็นอย่างดี ซึ่งทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปชี้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจแต่อย่างใดเมื่อมองจากการซ้อมในช่วงที่ผ่านมา ผมไม่รู้สึกแปลกใจเลยแม้แต่น้อยที่เขาเล่นแบบนี้ นั่นคือวิธีที่เขาซ้อมมาตลอด หกถึงเจ็ด สัปดาห์ นับตั้งแต่กลับมาสู่สโมสรจากการยืมตัว เจอร์เก้นคล็อปกล่าว ถ้าคุณรู้ว่าเด็กคนนี้รักสโมสรแห่งนี้มากแค่ไหน เขาจะยังคงอยู่ที่นี่กับแฟนบอลบางคน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหากทำได้ มันหมายถึงทั้งโลกสำหรับเขา เขานิ่งมากในสนาม เขาเป็นนักฟุตบอลที่ดีและเขาก็มีเกมที่ดีอีกด้วย เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าฟอร์มการเล่นของเจ้าหนูฮาวิเอเลียตนั้นเป็นอย่างไรบ้าง และคิดว่าเขาจะกลายมาเป็นแข้งตัวหลักของลิเวอร์พูลในอนาคตได้หรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ